เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราชนะกลุ่มพิเศษ เพิ่มกำลังซื้อของบัตรประชาชนเฟสต่อไปมาแน่เตรียมตัว หลายๆท่านนะครับก็ได้รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าคนละครึ่งในเฟสที่ 5 จะมานะถ้าเกิดว่าคนละครึ่งในเฟสที่ 5 มานะครับสิ่งที่จะต้องตามมาต่อจากคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ครับเรียกได้ว่ามาตีคู่กันเลยนะฮะ อย่างเช่นเนี่ยคนละครึ่งเฟส5มาอย่างนี้นะครับ เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการก็ต้องตีคู่อย่างนี้นะ ในคนละครึ่งนะ อันนี้เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการอันนี้เพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนนะครับก็ต้องตีคู่มาอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า3โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ออกมา เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับดังนั้นเมื่อมีคนละครึ่งก็จะมีเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการก็จะต้องมีเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรประชาชนหรือเอาข้อมูลของกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหรือผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะครับผมแล้วก็คนที่ ไม่สามก็คือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้โดยนะฮะจากเดิมเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคนละครึ่ง เฟสที่5นะครับผมถ้าได้จำนวนเงินพอๆกับเฟส4นะครับก็ เพิ่มกำลังซื้อก็อาจจะได้เท่ากันนะอาจจะได้200 200หรืออาจจะได้400 500 300อย่างนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับนั้นเนี่ยเตรียมตัวไว้นะครับติดตามกระแสตอนนี้กระแสทิศทางข่าวเนี่ยติดตามข้อมูลที่เพื่อนพี่น้องจะติดตามจากที่ไหนใช่ไหมครับติดตามจากกระทรวงการคลังนะกระทรวงการคลังเนี่ยจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำแล้วถูกแล้วไม่มีอะไรบิดเบือนแน่นอนเป็นข้อมูลที่ความเป็นจริงมีข้อเท็จจริงนะครับถูกต้องแน่นอนดังนั้นเนี่ยเพื่อนพี่น้องครับที่กำลัง ติดตามในเรื่องนี้อยู่ก็ให้รู้ไว้ว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้เตรียมตัวไว้ว่าจะมีเฟสต่อไปนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีทิศทางอย่างไรแต่ในคลิปนี้ก็มา บอกให้ทุกท่านได้เตรียมตัวกันก่อนเผื่อว่ามีกระแสข่าวจากไหนนะครับมานะครับเพื่อนๆพี่น้องจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นทิศทางแบบนี้นั่นเองครับถ้ามีความคืบหน้าในประเด็นไหนเกี่ยวกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรประชาชนกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเราจะมานำเสนอเพิ่มเติมกันอีกครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบไม่ให้พลาดที่จะสูญเสียโอกาสถ้าเกิดมีการเปิดในรอบต่อไปนะครับอันนี้คือข้อมูลครับที่ต้องนำมาฝากทุกท่านก่อนใครวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ